สวยงามครับเป็นน้ำตกแบบเล่นได้ทุกเพศทุกวัย จริง ๆ แล้วก็ถือว่าเป็นฉากทัศน์ที่ยอดเยี่ยมเดินทางไม่ไกล เราเห็นเลยเมื่อกี้ข้างหน้า เด็กน้อยอะอนุบาลอะก็เล่นได้ เพราะว่ามันมีแบบผาอนุบาล ก็คือแบบไม่ต้องลึกมาก แล้วก็ถ้าคุณอยากมาถ่ายรูปกันน่ะสาวๆก็ขึ้นไปถ่ายมาแบบเป็นคู่รัก ก็ได้วิวสวยๆ แล้วโอเคเลยเนี่ยแบบจ้าบเลย
แม่บอกสมัยก่อนสวยกว่านี้น้ำเยอะกว่านี้ ชาวบ้านเอาน้ำไปใช้
อ๋อมันก็เลยน้อยลง
50 กว่าปีก่อนสวยกว่านี้เยอะมาก แต่ก็ตามกาลเวลาทุกที่ เมื่อคนเข้ามาธรรมชาติก็จะเปลี่ยนไป เสียใจนิดหน่อย กับการที่แต่เข้าใจได้ คนมาอยู่เนี่ยชุมชนมาอยู่มัน50 ปีก่อนอะ ชุมชนต้องอยู่ต้องใช้ ธรรมชาติมันก็ เมื่อคนเข้ามาธรรมชาติก็เสื่อมโทรมตามเวลา เสียดายมากกว่าไม่ได้เสียใจเสียดายมากกว่าที่เราไม่ได้ทันเห็น ธรรมชาติที่งดงามแบบนั้นเมื่อ50 ปีก่อน ที่มันน่าจะมานั่งตรงนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำนั่งตรงนี้นี่คืออันตรายแล้วอยู่ใต้น้ำตกแล้วอะไรเงี้ยอยากสักครั้งหนึ่งสักเห็น อยากมีโอกาสเห็นธรรมชาติแบบนั้นกลับมา ให้มันสมบูรณ์แบบนั้นอีก
เฮ้ยโอ้ตบเข่าชาดตบเข่าชาดแล้วเมื่อกี้แบบ
แม่มันเป็นทางที่แบบว่าไม่ได้เหนื่อยมากแต่มันสวยไง
ใช่ใช่ใช่
ไม่เรียกว่าไม่เหนื่อยเลยดีกว่าไม่เหนื่อย
ใช่
อันนี้เหมือนเป็นถ้าเป็นน้ำตกก็เป็นน้ำตกสายสะดวก
เลย น้ำตกเลยนะ
สายสะดวก
สายสะดวก
เดินทางไม่ไกลเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ
จอดรถได้
จอดรถได้ถ่ายรูปสวย
อารมณ์เจ็ดสาวน้อย
ผมทำนองนั้นไม่ได้
อารมณ์นั้นแต่ว่าไม่ได้มีส้มตำเยอะแต่นี่คือที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าจะมีแค่ช่วงเที่ยวได้ช่วงที่มีน้ำเนี่ยคือกรกฎาคมจนถึงพฤศจิช่วงหน้าฝนแค่นั้นแล้วก็ที่เหลือก็จะไม่มีน้ำ
6-7 เดือน ไม่มีน้ำแล้ว
ละใช่ อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ